ก็สวัสดีครับผมก็มาพบกับช่องติดตามเกษตรมือใหม่นะครับผมก็ อ่า ตอนนี้นะผมก็คือ งานหลักของผมก็คือเป็นพนักงานประจำ พนักงานประจำแล้วก็งานสองก็ เป็นงานวันหยุด งานรับจ็อบงาน ช่างไฟช่างแอร์ครับผมแล้วก็ งานที่สามที่อยากจะใฝ่ฝันที่จะเป็นก็คือที่อยากจะทำก็คืออ่าเป็นเกษตรกรครับผม กลับไปอยู่บ้านเกิด ครับผมก็แต่ช่วงนี้ก็คือยังยึดกับ งานประจำอยู่ยัง ไม่ได้เป็นเกษตรเต็มร้อยเท่าไหร่ก็ตามชื่อช่องนะก็ยังเป็นช่องติดตามเกษตรมือใหม่วันหยุดอยู่ครับผม ก็สิ่งที่ใฝ่ฝันก็คืออยากจะเป็นกลับไปทำเกษตร ครับผมแต่ช่วงนี้ก็ มีเวลาผมก็ศึกษา จาก ช่อง YouTube ที่เขาประสบความสำเร็จ หลายๆช่องนะแล้วก็มี ไปศึกษาเกี่ยวกับเขาคนที่เขาทำเกษตรที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนะเพื่อที่จะมา ปรับปรุงใช้ใน ในสวนเราใน งานเกษตรของเราก็ค่อยๆฝึกฝนเรียนรู้กันไปครับผม ก็ ตอนนี้ก็อย่างทุกวันนะเช่นทุกวันก็คือ วันหยุดก็คืองานรับจ็อบ งานรับจ็อบงาน ช่างแอร์ช่างไฟส่วนเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือไป ติดตั้งแอร์ให้กับลูกค้า หนึ่งเจ้าครับผม ก็เป็นอย่างนี้ทุกวันนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผมก็ ฝากกดติดตามดูการเปลี่ยนแปลงของช่องว่าจะไปทิศทางไหนหลังจาก ก่อนหน้านั้นก็ทำช่องมา หลักสิบปีแล้วนะแต่ก็ไม่ได้มีการพัฒนาไม่ได้มีการ ทำอะไรเป็นจริงๆจังๆก็คือก็ คลิปทำคลิปไปเรื่อยๆอ่ะไม่ได้จริงจังอะไรมากมาย อ่าแต่ตอนนี้ก็เห็น อาจจะปล่อยให้ช่องทิ้งร้างเปล่าๆก็ยังไงอยู่ก็หันมา อืม เอา เอาดีทางด้านเนี่ยจะเป็นเกษตรนี่แหละอยากจะเป็นเกษตรว่า ทำงานประจำมาก็ หลักสิบปีแล้วหลักสิบเก้าปีขึ้นแล้ว ก็น่าจะถึงคราวใกล้เกษียณตัวเองแล้วครับผมก็ยังไงก็ ฝาก กดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับเดี๋ยว อ่าจบคลิปนี้ก็ไปดูการทำงานของผมนะครับผมวันหยุดขอบคุณครับผม
อ่าครับผมก็วันนี้ก็ เหมือนเดิมวันหยุดก็วันนี้ลูกค้าต้องการจะติดแอร์ใหม่เป็นแอร์ Haier รุ่นธรรมดานะผม หมื่นสามพัน บี ที ยู ครับผมก็ ทางผมก็ไม่รีรอลูกค้ามัดจำมา เราจำเงินแอร์ใหม่มาให้แล้วก็ ทำการติดตั้งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับผม ก็สำหรับทีมงานผมก็มีจะมีอยู่สามคนนะ ก็เป็นพนักงานประจำด้วยกันทั้งหมด ก็งานรับจ็อบก็ช่วยๆกันทำ ช่วยๆกันทำแล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์กัน แบ่งรายได้กัน ส่วนผมเป็นเจ้าของรถเจ้าของอุปกรณ์อะไรทั้งหมดก็จะได้เปอร์เซ็นต์เยอะหน่อยครับผมตามนั้น ครับผมก็ครับผมก็ประมาณนี้ครับผมติดแอร์ Haier อ่าตัวนี้มันเป็นรุ่นใหม่นะ รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นโมเดลใหม่ของ Haier เขา อ่ารูปลักษณ์ก็จะสวยกว่าตัวเก่านะ ผมว่าสวยกว่าตัวเก่ามันมีเหลี่ยม มีลายดู มีมิติกว่ารุ่นเก่าครับผม แล้วก็ส่วนอีกหนึ่งงานก็ลูกค้าแจ้งแอร์ไม่เย็นอ่าไปซ่อมไว้เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนโน้นก็ เป็นเป็นความรู้สึกของลูกค้าเองนะครับผมลมหน้าคอยก็ออกมา สิบเอ็ดจุดหก องศาก็ถือว่าการทำงานของแอร์ปกติครับผม แล้วก็ มีงานล้างอีกสามเครื่องครับผม ก็จะเป็นไดกิน แอร์ไดกินสองตัว แล้วก็ ซัมซุง อีกหนึ่งตัวครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ